สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ <laughs> วันนี้นะคะเรามากันสองคน จริงๆจะบอกว่าไม่ได้เกี่ยวกับเกณฑ์เลยแม่แอนจะมารีวิวคอร์สน้ำดีท็อกผลไม้ค่ะคือจริงๆอ่ะไม่ใช่น้ำดีท็อกหรอกเป็น เป็นน้ำสกัดเย็นนะคะที่ทางคาวาอี้นะคะไทยแลนด์เขาส่งมาให้แม่แอนลองชิมทั้งหมดเนี่ยก็คือเป็นน้ำสกัดเย็นที่แบบทำมาจากผลไม้สดนะคะซึ่งอุดมไปด้วยคุณค่าของวิตามินอย่างเต็มที่เพราะว่าผลไม้สกัดเย็นอ่ะมันจะทำให้ไม่เสียคุณค่าทั้งกากใยทั้งวิตามินอะไรต่างๆนานาอ่ะพอเราได้กินวิตามินเต็มที่ใช่ป่ะมันก็จะแบบว่าแทรกซึมเข้าสู่ร่างกายโอเคเขาก็ส่งมาให้ทั้งหมดห้าขวดนะคะซึ่งจริงๆอ่ะอันนี้เป็นสูตรสำหรับหนึ่งวันของเขาแม่แอนก็เลยเหมือนจะมา challenge ตัวเองด้วยการที่วันนี้ทั้งวันเราจะกินน้ำผลไม้อย่างเดียวเพื่อเป็นการดีท็อกร่างกายนะคะก็คือไม่กินอย่างอื่นเลยจริงๆเต็มที่ก็คือกินน้ำเปล่าอีกเนาะโอเคนะคะซึ่งวิเอ่อที่เขาส่งมาทั้งหมดห้าขวดเนี่ยวันนี้เราเริ่มต้นวันจริงๆปกติแม่จะกินข้าวมื้อเที่ยงเลยนะคะตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงครึ่งเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกินขวดแรกนั่นคือขวดนี้นะคะเป็นเขาเรียกว่า Dragonfly เรามีโพยด้วย <laughs> เรามีโพยด้วยนะคะเอ่อ Dragonfly นะคะก็จะเป็นน้ำ Dragon Fruit ก็คือแก้วมังกรเนาะมีขิงมีแอปเปิ้ลมีแตงกวาแล้วก็มี celery นะคะเขาก็จะบอกว่าตัวนี้มันจะมีเอ่อวิตามินซีสูงมากๆแล้วก็มี antioxidant สำหรับ immune system นะคะระบบสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะคะโอเคนะก็ขวดนี้นะคะเราก็จะเห็นว่าที่ก้นก้นขวดมันจะมีแบบเม็ดแก้วมังกรด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะ ก่อนกินเขาก็จะให้เขย่านิดนึงเพื่อให้ ส่วนผสมทั้งหมดมันเข้ากันสีก็จะเป็นสีของแบบเหมือนแก้วมังกรสีแดงมั้งเนาะแก้วมังกรเขาใช้สีสีตัวสีแดงนะคะเอ่อขวดเขาก็แบบซีลมาแน่นหนานะคะแช่เย็นมาให้ถึงเราก็คือยังเย็นเจี๊ยบอยู่นะขวดนี้ก็คือน้ำผลไม้เขาเป็นสกัดเย็นใช่ปะคะเขาก็จะสามารถเก็บอยู่ในตู้เย็นได้มีอายุแค่สามวันเพราะฉะนั้นแบบอยากให้กินสดๆใหม่ๆอะไรเงี้ยถ้ากินวันต่อวันได้ก็คือจะดีมากมันก็จะได้ความแบบวิตามินอุดมสมบูรณ์อะไรอย่างนี้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาเปิดกันกินไหมครับ กินเหรอ เปิดไม่ออกมือลื่นเพิ่งทาครีมมา <laughs> มีผ้าลูก อ่ะได้แล้วโอเคขอยืมผ้าบีบเกนนะครับนะสีแดงสดใสเขาบอกว่าเวลากินให้ค่อยๆกินช้าๆค่อยๆ enjoy เพื่อให้วิตามินมันแทรกซึมใช่ไหม เด็กก็กินได้นะ อร่อยไหม เยี่ยมขวดหนึ่งเนี่ยสามร้อยมิลลิลิตร ก็น่าจะจุกอยู่เลย อืม กลิ่นที่ชัดสุด ขิงไม่เยอะ กลิ่นที่ชัดมากๆคือกลิ่นของ celery นะคะ ก็คือแบบเหมือนต้นต้นอะไรนะ ที่เขาฮิตกันช่วงปีสองปีก่อนที่กินกินน้ำ celery อะไรเงี้ยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะกินแบบนี้นะคะ แล้วก็ plan ไว้แม่แอนจะกินสักประมาณทุกชั่วโมง ชั่วโมงละขวด ก็จะถึงเวลาประมาณหกโมงเย็นห้าโมงครึ่งอะไรประมาณประมาณนี้พอดี ซึ่งปกติแม่ก็จะกินข้าวเวลาประมาณเนี้ยหกตอนมื้อเที่ยงกับหกโมงเย็นก็กินอยู่แค่ช่วงเวลานี้ อย่าบังกล้อง อย่าบังกล้องนะเอาเกณฑ์อยากได้อันนี้เหรอ อันนี้เกณฑ์กินไม่ได้เลย ตัวนี้นะคะเป็นน้ำ ขิง น้ำผึ้งมะนาวนะคะ แล้วก็มี cayenne pepper คืออะไรไม่แน่ใจนะคะ ก็คือเหมือนเป็น booster เลยนะคะ อันเนี้ย เขาเรียกว่า เสริมภูมิคุ้มกันร่างกายได้ดีมากๆ เป็นแบบขิงช็อตอะไรเงี้ยค่ะ รสชาติคงจะเผ็ดร้อนมากๆ อันเนี้ยเกณฑ์ถือเขย่าแต่กินไม่ได้ ขอ enjoy ขวดนี้ก่อนนะคะ ชื่นใจ สามร้อยมิลลิลิตร ก็ไม่ได้ถือว่าแน่นท้องเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะคะ ก็ถือว่ากินได้รสชาติดื่มง่ายทานง่าย อ่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนึง ขวดต่อๆไปเรียงตามลำดับแบบนี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาบอกสรรพคุณทีละขวดอีกทีนึง กินเหรอครับ อันนี้กินไม่ได้ เกณฑ์ต้องเผ็ดแน่เลย เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ มาเรามาต่อขวดที่สองกันนะคะ ขวดนี้เนี่ยมีส่วนผสมของเอ่อส้มแครอทเลมอน ginger แล้วก็ pepper นะคะ ก็คือชื่อ Flu Juice นะคะ base ก็คือน้ำแครอทแหละ อันนี้คือเป็นน้ำที่ปกติอันกินเยอะอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของเอ่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย แล้วก็ ลดเขาเรียกพวก aging อะ ชะลอวัยเลยประมาณนี้นะคะ แล้วก็ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายเนาะนี่เลย น่ากินดิ คือจะบอกว่ารสชาติกินง่ายมากก็คือรสแครอทนำมาเลยนะคะ ตัวเลมอนไม่ค่อยได้รสชาติเท่าไหร่นะ แต่ว่าก็ ไม่ได้แบบโดดเด่นอะไรประมาณนี้ แล้วก็ตัวขิงก็คือไม่เด่น คนไม่ชอบขิงก็คือกินง่าย ไม่ได้แบบว่ารสชาติชัดเจนจนกินไม่ได้ หรือแบบมีความรู้สึกเผ็ดร้อน ที่ใส่ ตัว cayenne pepper เนี่ย หน้าตาเป็นยังไงไม่รู้นะ แต่ก็ไม่ได้รู้สึกรสแบบพริกไทยจ๋าๆ คือหลักๆก็คือเป็นน้ำแครอทนั่นแหละค่ะ นี่เลยเนาะ คือต้องบอกก่อนว่าขวดนี้เนี่ยแอนเว้นช่วงจากขวดแรกอะ หนึ่งจุดห้า ชั่วโมง ซึ่งเรารู้สึกว่าเราไม่หิวเลยทั้งระหว่างวันทั้งวันอะไรประมาณนี้ก็น่าจะอยู่ได้นะสำหรับห้าขวดในหนึ่ง หนึ่งวันประมาณนี้ค่ะ อ่ะมาค่ะ มาถึงขวดที่สามของชาวเราสีเขียว นะคะ ขวดนี้เนี่ยคือ Daily Green นะคะ เขาผสมด้วยแอปเปิลผักขม แตงกวา celery แล้วก็เม็ดเชียเม็ดเจียนะคะ นี่เลย คือจะมีปัญหากับการเปิดขวดอีก โอเค ได้อยู่นะคะ ขวดนี้เนี่ยเขาบอกว่าช่วยเรื่องบำรุงสายตา เอ่อ ลดความเครียด แล้วก็ลดความดันเลือดนะคะ เออ น่าสนใจดี เดี๋ยวมาชิมกันดีกว่าว่ามันจะเหม็นเขียวมากหรือเปล่า ไม่มากนะ กลิ่น เขาเรียกว่าไงอะ กลิ่น คือถ้าเมื่อไหร่ที่ขวดไหนมี celery เนี่ย กลิ่น celery จะนำมากๆเลยนะคะ ที่ก้นเมื่อกี้เขย่าแล้วยังมีนี่อยู่เลย เดี๋ยวขอปิดแล้วเขย่าใหม่อีกทีหนึ่ง เป็นเม็ดเจียค่ะ เม็ดเชีย เม็ดเชีย ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงแล้ว ก็คือทั้งวันอ่ะไม่ได้หิวเลยจริงๆ นี่กินเพราะว่าถึงเวลากินนะ ไม่ได้กินเพราะว่าแบบรู้สึกหิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หมดเรียบร้อยกินง่ายอยู่นะคะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเหลืออีกสองขวดกับเหลืออีก เอ่อ น้ำขิงที่เป็นช็อตขวดเล็กๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันมาถึงขวดที่สี่แล้วค่ะ ที่จะบอกว่าเราเปลี่ยน location ไปเรื่อยๆ เพราะว่าตอนนี้ที่ห้องทำงานห้องนั่งเล่นคือเรานั่งคุยงานกันอยู่ ฮัลโหล มาทำอะไร เกณฑ์ไปกินข้าวได้แล้วครับ นะ มา say hello เพื่อนๆ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ส่งจุ๊บ เนี่ยไปกินข้าวแล้วครับ อ่ะ มาถึงขวดที่สี่นะคะ ขวดนี้ก็คือเป็น ขออ่านโพย lemon cucumber cooler นะคะเอ่อ ก็จะมีแตงกวา มีเลมอน มีสับปะรด มี celery มีแอปเปิล มีมิ้นท์นะคะ นี่ข้างใน ตึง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  ตามนี้เลยนะคะ ก็ธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะคะ เขาบอกว่าจะช่วย balance hydration แล้วก็ช่วยระบบขับถ่ายให้มันแบบเป็นปกตินะคะ แล้วก็ช่วยลดน้ำหนัก ลดความดันเลือด ลดน้ำตาลในเลือด อะไรอย่างนี้นะคะ กิน อืมถ้าใครไม่ค่อยชอบกิน celery อาจจะแบบกินทั้งหมดนี้ยากนิดนึงนะ แต่แม่แอนอะคือกินได้หมดน้ำผักผลไม้อย่างเงี้ยค่ะ คือชื่อเขาเป็น lemon cucumber ใช่ป่ะ แต่กลิ่นแตงกวาชัดกว่าแบบเลมอนมากๆเลย ไม่ไม่ไม่ได้ออกรสเปรี้ยวนะคะ จะเห็นว่าสีเขาก็แบบไม่ได้น่ากินอะนึกออกปะ เพราะว่าเขาไม่ได้ใช้เติมเติมสีอะไร มันเป็นสีจากวัตถุดิบธรรมชาติเลย ระหว่างกินอันนี้ เราจะกินตัวนี้ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็น flu shot น้ำขิงผสมน้ำผึ้งมะนาว แล้วก็พริกไทยนะคะ เขาบอกว่าช่วยเสริมภูมิคุ้มกันแบบธรรมชาตินะคะ แล้วก็เป็นตัวที่ช่วยดีท็อกได้อย่างดีมากๆเลย ให้กินวันละหนึ่งช็อตจะยิ่งดี กลัวรสชาติมากเลยจะบอกให้ เปรี้ยวสุดยอด เปรี้ยวขนลุก เปรี้ยวแบบ มะนาว มะนาวเยอะๆขิงน้อยๆ อืม หน้านี่ไม่ได้ acting นะ เปรี้ยวจริง เปรี้ยวจริงอะไรจริง เพิ่งกินได้หนึ่งส่วนสามขวดต้องกินต่ออีก <laughs> เดี๋ยวกินแล้วค่อยตบด้วยขวดนี้ดีนะ เราไหวตัวทันว่าแบบเรากิน ขวดเปรี้ยวก่อนแล้วค่อยมากินขวดนี้ เดี๋ยวถ้าเราจบขวดนี้แล้วใช่ปะเราก็จะเหลืออีกขวดหนึ่งสุดท้ายนะ ก็เดี๋ยวจะกินสักประมาณทุ่มครึ่งสองทุ่มอะไรประมาณนี้ เราจะได้ไม่หิวค่ะ เทคนิคคือกรอกปากเข้าไปลึกๆให้กลืนลงเลย อื้อหือ เปรี้ยวไม่ไหว เปรี้ยวจนหน้าย่นเลย ขวดนี้อีกนิดเดียว ขวดนี้นะคะก็คือ เป็นเวลาห้าโมงเย็นสี่สิบนาที คือจะบอกว่าตอนแรกเราแพลนว่าเราจะกินขวดสุดท้ายตอนหกโมงเย็นอะแต่เชื่อไหมว่าระหว่าง ที่พักแต่ละขวดแต่ละขวดอะตอนแรกตั้งว่าจะทุกชั่วโมงทุกชั่วโมงใช่ป่ะแต่นี่คือผ่านไปชั่วโมงครึ่งชั่วโมงครึ่งโดยที่เราไม่ได้ รู้สึกว่าหิวเลยอะไรประมาณนี้นะคะก็ถือว่าโอเคมากๆไปเดี๋ยวเราไปเจอกันขวดสุดท้ายแล้วก็ Good night กันค่ะ เอาล่ะตอนนี้นะคะเราเดินทางมาถึงขวดสุดท้ายแล้วขวดสุดท้ายเนี่ยก็คือ Heartbeat นะคะตัวนี้เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยแอปเปิลบีทรูทแตงกวาเลมอนแล้วก็มิ้นท์นะคะ นี่สีก็จะสีแดงแบบนี้เลย สีสวยของบีทรูทเนาะคือตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของให้เลือดไหลเวียนดีนะคะลดความดันโลหิตของเลือดแล้วก็ช่วยให้เพิ่มประสิทธิภาพในการแบบว่าออกกำลังกายเอ็กซ์ไซส์อะไรแบบนี้นะคะ อืมแช่เย็นนาน น้ำมีความเป็นเกล็ด เกล็ดน้ำแข็งนิดๆนะคืออ่ะเดี๋ยววันนี้แอนก็จะกินจนหมดแหละตอนนี้คือเป็นเวลาสองทุ่มใช่ป่ะซึ่งในช่วงขวดก่อนหน้าตอนห้าโมงครึ่งถึงสองทุ่มอ่ะแอนเนี่ยรู้สึกหิวเพราะว่ามันเว้นช่วงหลายชั่วโมงก็จริงๆอันนี้ก็คือเป็นการเขาเรียกว่าไงอ่ะเหมือน ลดให้ร่างกายทำงานย่อยกินเนื้อสัตว์หรือย่อยอาหารให้มันแบบเหมือนให้ร่างกายทำงานเบาลงอะไรประมาณนี้นะคะแต่ก็ไม่แนะนำนะเผื่อใครที่แบบร่างกายมีปัญหาเรื่องเบาหวานอะไรเงี้ยโดยอาจจะไม่รู้ตัวเงี้ยก็คือลองเช็คตรวจสุขภาพดูอีกทีหนึ่งวิธีการดีท็อกร่างกายแบบนี้นะอาจจะไม่เหมาะกับทุกคนนั่นเองนะคะ โอเคถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวแอนขอกินขวดนี้ให้หมดนะแล้วก็จริงๆอ่ะแอนมีชั่งน้ำหนักเมื่อเช้าก่อนเริ่มเข้าโปรแกรมนี้นะคะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้แอนก็จะชั่งน้ำหนักเวลาเดียวกันของพรุ่งนี้เช้าอีกทีหนึ่งนะคะมันก็จะเป็นน้ำหนักที่แบบเออเรารู้ได้แล้วว่าเออมันจะช่วยลดน้ำหนักเราได้จริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาสรุปผลกันอีกทีนึงค่ะ เอาล่ะ ตอนนี้นะคะ ข้ามมาอีกหนึ่งวันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คือต้องเกาะบอกก่อนว่าเมื่อวานก่อนที่แอนจะเริ่มเข้าโปรแกรมดื่มน้ำผลไม้เนี่ย แอนชั่งน้ำหนักได้อยู่ที่ ห้าสิบสองจุดห้า กิโลกรัมนะคะ ซึ่งตอนแรกอะเราไม่ได้หวังผลว่า เอ้ย การดื่มน้ำดีท็อกมันจะดื่มน้ำผลไม้เยอะๆ มันจะช่วยเรื่องน้ำหนักด้วยนะ เพราะว่าหนึ่งก็คือน้ำผลไม้อย่างที่เรารู้เนาะเขาก็มีน้ำตาลในตัวเขาสูงอยู่เหมือนกันอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะไปกระตุ้นอินซูลินทำให้ไม่ได้แบบดึงพลังงานจากไขมันมาเผาผลาญอะไรประมาณนี้ แต่ด้วยความที่แบบเรากินน้อยอ่ะ คือน้ำผลไม้ห้าขวดกับอีกขวดจิ๋วๆที่เป็นขวดช็อต ซึ่งมันก็เอาจริงๆมันไม่ได้แบบหนักท้องอะไรประมาณนี้ แต่ว่าแอนก็อยู่รอดได้มานะ ทั้งวันเมื่อวานนะคะ จนจบวันนี้ตอนเช้าน้ำหนักแอนลดเหลือ ห้าสิบสองจุดศูนย์ กิโลกรัม ลดลงไป ห้าขีดถือว่าเฮ้ยเป็นอะไรที่เยอะนะสำหรับคนวัยนี้วัยสี่สิบแล้วอ่ะ ปกติคือแบบพอเวลาเราตั้งใจลดจะลดอ่ะ กินน้อยแค่ไหนหรือไม่กินแค่ไหนน้ำหนักแบบว่าลงไปแบบไม่ถึงขีดอะไรเงี้ย แต่ว่าเวลามันขึ้นมันขึ้นทีเป็นครึ่งโลหนึ่งโลอะไรวันนี้นะคะ ก็โอเค มันก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลอีกหนึ่งหนทางดีๆเนาะที่จะทำให้เราแบบว่าเหมือนพักร่างกายตัวเองงดกินเนื้อสัตว์อะไรเงี้ยหรือกินของเบาๆนะคะ เพื่อให้แบบว่าระบบต่างๆได้พักบ้างเนาะ อันนี้ไม่รู้เข้าใจถูกเข้าใจผิดนะคะ คิดเอาเอง <laughs> โอเคนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช้อยส์ที่ดีนะคะ ก็ถ้าใครเนาะอยากจะดีท็อกแบบนี้เขาก็จะมีคอร์สแบบสุด สามวัน หนึ่งวันอะไรประมาณนี้นะ สั่งกันได้ที่ Facebook และ ไอ จี แอท คาวาอิไทยแลนด์นะคะ เดี๋ยวอันขึ้นชื่อเอาไว้ให้ด้วยนะคะ หรือจะสั่งทางไลน์ก็ได้ คาวาอิ underscore th นะคะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ ดูแลสุขภาพกันเยอะๆนะ